โอเคไปเลยครับดับไฟแปดคนแล้วมาว่ากันครับ
เชิญค่ะ
ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคิด
โทษนะครับ โทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษครับ
ยินดีค่ะ
โทษนะครับ ขอโทษนะครับ
เอาละตอนนี้เหลือสองสาวโสดจากโพเดียมหน้าก็คือสองจากโพเดียมหลังก็คือแอนเดรียนะครับ ผมคงต้องขอให้คนที่ดับไฟออกจากเวทีไปครับเชิญครับ
โอเคครับ
ในซีซั่นพิเศษนี้นะครับช่วงเวลาสำคัญก็คือการตอบคำถามที่หนุ่มโสดเตรียมมา เราอยากจะให้เห็นสีหน้าและอารมณ์ของทุกคนอย่างชัดเจน
ค่ะ
เราจึงต้องขอให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเพื่อเว้นระยะห่างเอาละเพราะฉะนั้น ทุกคนถอดแมสได้เลยครับทั้งสองแอนเดรียแล้วก็หนุ่มโสดครับ อ่า
อ่า ได้เห็นหน้าเห็นตากันชัดๆแล้ว
ทีนี้ผมจะแนะนำให้หนุ่มโสดได้รู้จักสองสาวโสดนะครับว่าเธอเป็นใครมาจากไหนสองเธอเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน เห็นเธอพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ในชีวิตจริงเธอเป็นโค้ชสอนเรื่องการลงทุนนะฮะ ในพื้นที่ของเธอเธอก็โบ๊ะบะเหมือนกันแต่พอมายืนใน เทคมีเอาท์ เธอทำตัวไม่ถูกทุกทีเลยนะครับส่วนแอนเดรียเป็นนักแสดงอิสระนะครับแล้วก็ขายเสื้อผ้าออนไลน์ด้วยนะฮะ เอาละหนุ่มโสดครับ
ครับผม
คำถามที่คุณเตรียมมาถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ก็ผมอยากจะถามคุณสองกับคุณแอนเดียนะครับเมื่อกี้เห็นรูปวาดที่ผมวาดไปแล้วครับครั้งนี้ผมอยากจะเห็นทั้งสองท่านลองวาดรูปของผมบ้างครับ
อยากจะให้สาวโสดวาดรูปคุณ
ฮะ วาดเลยเหรอ
ครับผม
พร้อมคำอธิบายด้วยไหมฮะ
ก็เล่าอธิบายก็ได้ครับ
เอาล่ะเพราะนั้นเราไม่ได้ตัดสินกันที่ความสวยนะฮะมันคงเป็นการสื่อความหมายอะไรบางอย่างเพราะนั้นทีมงานแจกอุปกรณ์เลยครับ
Show me love, show me love. Call me up if you feel a little lonely. I wanna spend some more time with you. 'Cause I'm anxious to know what you feel for me now. Just give me something. I can't taste it with your lips on mine that you don't love me like you did that night. I'm so nervous that you'll never feel the
เอาละฮะ ทีนี้เราลองมาดูแต่ละภาพก่อน เราจะมาดูภาพของแอนเดรียก่อนเหตุผลที่แอนเดรียได้ตอบก่อนเพราะแอนเดรียมาจากซีซั่นเก้า
ค่ะ
ปีลึกกว่า สองเนี่ยมาจากซีซั่นสิบหกนะฮะดูภาพของแอนเดรียกันครับ
เป็นรุ่นพี่
ค่ะ อันนี้ก็คืออันนี้คือภาพของเขานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโลกเหมือนกับว่าเขาอะรักโลกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเรามีคนแบบนี้เยอะๆอะมันก็จะทำให้เหมือนแบบโลกของเรามันน่าอยู่ขึ้นสะอาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเรื่องแบบมลพิษอะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนแบบ ถ้ามันมีสีก็อยากจะให้มันเป็นสีที่เหมือนแบบเป็นโลกที่แบบสดใสอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีมลพิษอะไรอย่างงี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนแบบเราจะสู้ไปด้วยกัน
อ๋อโอเคนะฮะนี่คือภาพของแอนเดรียและความหมายที่เธออยากจะสื่อนะครับ ทีนี้มาดูภาพของสองบ้างครับ
ค่ะ ก็ ตอนแรกเลยก็จะวาดตาก่อนค่ะ เพราะว่า จุดเด่นของเขาอยู่ที่ตา ก็คือตาจะยิ้มตลอดก็เลยวาดเป็นยิ้มแบบเนี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วก็เขาดูเป็นคนที่มี mindset ดี แล้วก็มีความแบบว่าแก้ไขในพวกเอ่อในเรื่องแบบสิ่งบั่นทอนจิตใจได้ดี move on ได้ไวนะคะ โดยที่ลงกับภาพก็เลยให้เป็นหัวใจค่ะ
อ่า
<laughs> แล้วก็ ดอกไม้ ก็ แทนที่แบบว่าเขาแบบดูเป็นคนอ่อนโยนอบอุ่นดูรักธรรมชาติค่ะ ส่วนแสงอาทิตย์ก็ดูแบบ อยู่ใกล้เขาน่าจะแบบมีแสงสว่าง มีแบบอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนี้
อ๋อโห
โอ้โฮ ลึกซึ้ง
อ๋อเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะ
ลึกซึ้ง
เป็นภาพที่สื่อความหมายได้ดีทั้งสองภาพนั้นในความคิดผม เหตุผลที่คุณนำวิธีการถามคำถามนี้มาเพราะอะไรครับ
คือผมรู้สึกว่าศิลปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะถ่ายทอดมันออกมายังไงแล้วเล่ามันยังไงคืออย่างอย่างภาพวาดของผมผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้สวยคือมันศิลปะมันอาจจะไม่ได้สวยแต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่ว่าใครรสนิยมแบบไหนชอบแบบไหนแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวมันเป็นยังไงมากกว่าครับ
ฮะ พอจะบอกได้ไหมฮะว่าภาพวาดที่คุณให้สองสาวเขาวาดและอธิบายถึงความเป็นคุณ
ครับ
มันก็จะสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เธอรู้สึกและคิดเกี่ยวกับคุณ
ครับผม
และคุณก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ ครับผม
ดับไฟคน้
โอ
ที่ไม่ใช่ และพาคนที่ใช่มาเจอเราเอาละฮะทั้งสามคนบนเวทีใส่แมสเลยครับ และถ้าพร้อมแล้ว หนุ่มโสดเชิญเลยครับ
วาดน่ารักมากเลยครับ
ค่ะ
วาดน่ารักมากเลย
ว่าไม่เกี่ยวกับไม่ว่า
วาดไม่สวย
ไม่เป็นไรครับน่าน่ารักดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณนะครับ
นี่ผมแอบเห็นหนุ่มโสดแอบมีควักแอลกอฮอล์มาฉีดมือก่อนเลยนะดีจังเลยอ่ะ
ชิคชิค
ภาพภาพนี้ น่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันสะท้อนถึงความเป็นคุณและคุณรู้สึกทัชกับมันมากที่สุดแต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะฮะถือว่าคุณได้เลือกคนที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเดทด้วยแล้วล่ะ
ครับผม
หนุ่มโสดสาวโสดขอให้โชคดีนะครับไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่คงไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
โอเคใช่ไหมนะ
คือปกติวาดรูปอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อคือวาดตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอ่ะ
ใช่คือชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ เรียนก็เรียน graphic design มันก็ใช้รูปวาดเหมือนกันใช่ครับ
ว่าแล้ววาดสวยจังเลยอะเราใช่นี่โสดมานานยัง
จริงเหรอ อ่า กำได้ปีกว่าครับอืมก็ก็เหมือนจะไม่นานเนาะแต่ว่า
มันก็เลยเหมือนทำใจยากนิดนึงนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมที่เมื่อกี้ก็คือแบบชอบจริงๆใช่ไหมที่แบบเปิดไฟไว้
ใช่ใช่
เอาละฮะในที่สุดนะครับก็ได้อีกหนึ่งคู่เดทที่จูงมือลงจากเวทีนี้ไป
อืม อ่ะ
ส่วนสุดท้ายจะลงเอยกันยังไงจะต้องมีใครมาส่งกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาใจช่วยละกัน เพราะว่าเมื่อกี้เดินควงกันไป เฮ้ย ดูเหมาะกันนะ
อ่า
ความสูงดูน่ารัก ดูแบบ น่ารักเหมือนกัน
โอเคแต่ที่แน่ๆอีกหนึ่งความสนุกในรายการของเราก็คือช่วง Love Guru ที่บรรดาพี่น้องเซเลบริตี้ในวงการบันเทิง มาอยู่ที่นี่ออกความเห็นให้ทัศนะให้คอมเมนต์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหนุ่มโสดสาวโสด
อืม แต่
สถานการณ์แบบนี้เราเชิญมาไม่ได้จริงๆครับคุณพิสดา
โน่เสียดาย
แต่ตอนนี้เรามีภาพความสนุกจากบรรดา Love Guru ที่เขาทิ้งความบันเทิงเอาไว้ให้มากมายไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ชมเลยค่ะ
เลย Love Guru เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
เฮ้ยโย่ทำไมคุณตัวแข็งทื่อเป็นอะไรทำไมคุณดูเกร็ง
ผมมา
อยากมาคนเดียวอยากมาคนเดียว
หนุ่มโสดคนต่อไป
ชื่อคำรณจิ๋วชาตินะครับชื่อเล่นชื่อรำนะครับเป็นผู้ชายไม่น่าตื่นเต้นยกเว้นตอนซ้อนท้าย
เริ่มที่กล้วยเลยแล้วกันกล้วย
พี่เขาขาเล็กมาก
อ้าวแล้วขาเล็กไม่ดียังไงอ่ะ
ขากลางก็น่าจะเล็กด้วย
เลิฟกูรูฝ่ายหญิง
กวินก็ขาเล็ก
เออแล้วแต่แต่แต่
พี่
ขากลางไม่เล็กนะครับ
คุณอาภาครับให้โอวาทสามสิบสาวโสดนะครับ
ตัวเองก็เอาไม่รอด ระหว่างรถกับแฟนถ้าจำเป็นที่จะต้องเลือกจริงๆ
โอ้โห
คุณจะเลือกอะไร
เอาแล้ว
ปวดใจเลยอะ
ถามคำถามไบเกอร์อย่างนี้
ทำไมมันต้องเลือกอะ
โอ้โห
มันบางจังหวะมันต้องเลือกน่ะแต่เผอิญเราก็มีธุระ
โอเค
ที่เราจะต้องไป
โอเค
จะเลือกอะไร
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คำถามจากชีวิตจริงหรืออะไร
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
สวัสดีครับผมเติ้งศิลภพเขาคำนะครับ ยู วี ไม่ดีต่อตาครับแต่ถ้าคุณมองมามันดีต่อใจนะครับ
คุณรู้หรือเปล่าเมื่อกี้ผู้หญิงมองมาหาคุณเยอะมากแล้วบางคนนี่กรีดการ์ดรอยสักคุณแบบบ้าคลั่งเลยอ่ะ เหมือนโดนข้าวสารเสกเลย
ไม่บอกนี่จะได้ใส่ชุดแบบให้เห็นรอยสักผมบ้างเหมือนกัน
พี่มีเหรอ
เออคนนี้ไม่สักอาจารย์หนูอาจารย์หนู
แล้วพี่สักเป็นไง
สักกับอาจารย์หมาอาจารย์หมา
ชอบเขาสูงแล้วก็ไหล่กว้างแล้วก็มีรอยสักดีไปหมดเลยอ่ะอยากจะบอกเขาว่าถ้ากินของเย็นอ่ะจะเข็ดฟันแต่ถ้ากินเราแล้วกันนะจะฟันกี่ครั้งก็ไม่เข็ดนะจ๊ะ
ไม่ควรจะชื่อแพรวพันธุ์แล้วลูก
ชื่ออะไรดีอ่ะ
แพรวแพรว
เอาละวันนี้ Love Guru พี่นีโน่มาอยู่กับเราเป็นเกียรติเหลือเกินมากครับแล้วผมก็เขินทุกครั้งที่ยืนใกล้พี่ไม่ว่าจะเป็นฝีไม้ลายมือในการเป็นพิธีกรหรือประสบการณ์ชีวิตมากมายเอาอย่างนี้
ครับ ทำไม อุ้ย อืม
ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มโสดสมบัติของชาติอีกครั้ง
ครับ
เป็นยังไงพี่ชีวิตโสด
ถ้าเราอยู่กับตัวเองเป็น เรารู้จักตัวตนของเราเอง
อืม
มันไม่เหงานะ
ครับ
มันไม่เหงา
ค่ะ
มีอะไรก็ช่วยเหลือตัวเองไป
ครับผมใช่ในการทำงานในการทำนู่นทำ
ในการทำงานในการใช้ชีวิต
อ๋อ
นี่
ครับ
ดูแลตัวเองให้ดี
นะครับ ไม่ไหวเราก็ไปจ้างคนมาช่วยเรา
อ๋อ
ครับผม
เลขาพนักงานลูกน้องในบริษัท
ครับคือพวกแม่บ้านอ่าแม่บ้านคนงานคนสวนเพราะเราไม่ไหวแล้วไง
อ๋อ ครับ
เราทำอะไรหลายๆอย่างไม่ได้ก็ต้องหาตัวช่วย
นี่คือเคล็ดลับของผู้ชายคนนี้ก็คืออยู่กับตัวเองให้เป็น
อยู่กับตัวเองให้เป็นครับ
อืม
และการดูแลพี่พี่เป็นห้าสิบสี่ที่เนียบมาก
ดูดีกว่าเขาอีกค่ะ
คือ ไม่ล่ะครับคืออย่างนี้ทุกคนนะมีโอกาสที่จะดูแลตัวเองได้แต่ว่าจะทำหรือไม่ทำ
ครับ
ค่ะ
นะครับการดูแลตัวเองอย่างแรกก็คือการดูแลในเรื่องของสุขภาพที่มาจากภายในเอาแน่นอนครับคุณจะรับประทานอาหารให้ครบหมู่ออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งคุณจะกินเสริมอาหารใดๆก็แล้วแต่นะครับก็ทานไปที่มันถูกกับตัวเอง
อืม อ่า ค่ะ
แต่ไอ้ภายนอกเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องใช้เพราะผมเองเป็นผู้ชายมีความรู้สึกว่าการดูแลจากภายนอกเนี่ยไม่มีไม่ไม่มีความสำคัญ
อืม
อืม
แต่พอเราทิ้งไปเนี่ยเราเป็นคนในวงการด้วยเราอยู่ในวงการนึกออกไหมว่าตอนที่เราไปเดินแล้วเราไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งสูทไม่ได้แต่งแต่งตัวเนี่ยใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เดินไปแล้วมีคนมาทักเอ๊ะคุณนีโน่ใช่ไหมคะบอกครับเราก็ดีใจที่มีคนทักเรา
ค่ะ เออ
ทำไมตัวจริงไม่หล่อคะ
อ้าวตายแล้ว
คือเขาเขาเขาพูดจริงไง
เออเราก็สะเทือนเลยนะ
เวลาคนคน คนที่เขาเป็นแฟนๆเราเวลาเขาเจอเราก็ค่อนข้างสะเทือนก็กลับมาดูหน้าตัวเองแล้วหน้าตัวเองเป็นแบบเนี้ยริ้วหน้าผากนะครับใต้ตา
เออ อ๋อ อ่ะ
โหนกแก้มแล้วก็ล่องปากล่องแก้มมีหมดเลยเนี่ยก็สรรหาครีมต่างๆมาใช้สองเดือนแล้วมันก็ยังไม่เกิดผลไม่มีอะไรเลยก็มาเจอน้องเปิ้ลภารดี
เออ ค่ะ อ่า
ก็บอกให้เปิ้ลตอนคลอดลูกเปิ้ลแย่มากเลยเปิ้ลไปทำอะไรมาเปิ้ลเขาก็บอกว่าเขาอะใช้ไทรลาจีน่า
อ่านี่เอง
คือตอนได้มาเราสั่งมาปั๊บพอเปิดเนื้อเซรั่มดูเนี่ยเนื้อครีม เราก็ผู้ชายอะร้อยทั้งร้อยเวลาทาแล้วคือกลัวหน้ามัน
อ๋อ ค่ะ
กลัวเหนอะแต่พอเราใช้จริงๆเนี่ย
อ่า
วันแรกที่ใช้ก็คืออาบน้ำเสร็จกลับเข้าไปในห้องนอนแตะหน้าตัวเองเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ทาไปยังวะ
ค่ะ เออ อ่าทำไมอ่ะ
คือลืมคือเขาซึมเข้าไปเร็วมากแล้วก็ไม่ได้มีความมันอยู่ในหน้าแต่ตื่นเช้ามาวันนั้นเนี่ยหน้าเรามีความรู้สึกว่าชุ่มชื้นแล้วใช้ไปก็มีช่างแต่งหน้าประจำที่แต่งเราอยู่ทักเลยบอกไปทำอะไรมาหน้าดูแบบชุ่มฉ่ำขึ้น
อ๋อ อ่า
จริงด้วยนี่มันหายไปละ
ซึมครับมันจะซึมเข้าไปเลยก็เลยส่งไปให้เพื่อนที่มีแลบตรวจว่ามีสเตียรอยด์มีประหลอดไหมเพราะอะไรที่มันเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยมักจะมีเขาเรียกว่าตัวกระตุ้นผมก็ใช้มาตลอดทุกอย่างมันก็เห็นใต้ตานะครับตีนกา
ค่ะ อ่า
ล่องหน้าผากหรือแม้กระทั่งคอ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็ดีขึ้นผมมาหน้าผู้ชายผิวพรรณผู้ชายคนละเรื่องกับผู้หญิงผมว่าผู้หญิงจะยิ่งดีใหญ่แล้วก็มีดาราอีกหลายคนที่ใช้ทราลาจีน่าแล้วเขาใช้จริงผมมั่นใจว่าใช้แล้วดีจริง
อืม
ครับ
ๆเอาอย่างนี้วันนี้ผมมาแล้วมีเลยโปรพิเศษเตรียมตัวยกหูโทรศัพท์โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
นะครับ หรือ ไลน์ มี at sign ด้วยนะครับ แอทไตรลาจีน่าผมให้สำหรับ หนึ่งร้อย สาย ซื้อ หนึ่ง ใหญ่ ผมจะแถมให้อีก หนึ่ง ใหญ่
เออ
ไม่พอผมแถมขนาดพกพาให้อีก สอง ชิ้นครับปกติ
อ่า
เจ็ดพันแปดร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายเพียง
อืม
สองพันเก้าร้อย บาท ใช้ได้ สาม เดือนครับ
ฮะ
อ่า
ตกวันละ สามสิบ กว่าบาท เงินเดือนไม่ออกฮะไม่เป็นไร โทรมาจองสิทธิ์ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจะจ่ายเมื่อไหร่บอกเขาบอกขอโปรคุณนิโน่ที่ออกรายการ
อ๋อ
Take Me Out แม่ผมเอง แปดสิบสี่ ขวบ ก็ใช้อยู่นะครับ
อ่า โอ้โห
เลิกใช้ครีมต่างประเทศแล้ว อันนี้ผมพูดเรื่องจริง
เออ
พี่โน่เดี๋ยวนะ
ผมไม่ได้พูดเล่นใช้นะครับ แม่ผมก็ใช้
เมื่อกี้กี่สายนะพี่
หนึ่งร้อย สายครับ
พี่ขออีกรายการเรา
ออกรายการไม่ได้
เออ
คนเยอะๆน้อยไปน้อยไปน้อยไป
งั้นเอาอย่างนี้โปรพิเศษนะครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง แถมพกพา สอง ในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท ผมให้ไปเลย สิบ นาทีต่อจากนี้ไป
โอเค
อ่า
อ่ะ ไม่จำกัดสายครับ โทรมาจองสิทธิ์มีเงินเมื่อไหร่บอกเขาแล้วค่อยจ่ายเขา
อ่ะ ครับ
ไม่เชื่อผมคนเดียว ไปดูพี่หมูดีหลก หกสิบสี่ คุณบุ๋มปนัดดา คุณปุ้ยพิมลวัน คุณปานธนพร
อ่า
และสุดท้ายพี่ตู่นันทิดา
อืม
นี่ตัวแม่ครับ
อืม
กระปุกละล้านเขาก็ซื้อได้
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทำไมเขาถึงหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทย
อืม
ที่ชื่อไทรลาจีน่าเพราะไทรลาจีน่าคิดค้นมาเพื่อผิวพรรณคนไทยครับ
ครับ
อืม
สิบ นาทีไม่จำกัดสายรีบโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอทไทรลาจีน่าซื้อ หนึ่ง ใหญ่ ผมจะแถมให้อีก หนึ่ง ใหญ่
เออ
ไม่พอผมแถมขนาดพกพาให้อีก สอง ชิ้นครับปกติ
อ่า
เจ็ดพันแปดร้อย บาท วันนี้คุณจ่ายเพียง
อืม
สองพันเก้าร้อย บาทใช้ได้
โอ้ว้าว
อ๋อ
สาม เดือนครับ
ฮะ
อ่า
ตกวันละ สามสิบ กว่าบาทครับ
เย
เงินเดือนไม่ออกไม่เป็น้ไร โทรไปจองสิทธิ์ไว้เลยครับ
โอ้โห
เย่
พี่โน่ขอบคุณมากเลยครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
นอกจาก มาเป็น love guru มีประสบการณ์ความรักมีความสนุกสนานแล้วก็มีของดีๆมาฝากเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ภาคภูมิใจมากที่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ได้ต้อนรับผู้ชายคนนี้ครับพี่นีโน่
เมตุนี ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
ครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นซีซั่นพิเศษซึ่งเราจะรอคอยให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาสนุกกันเต็มรูปแบบเหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆนะฮะอยากมีแฟนสแกน คิว อาร์ Code มุมจอเอาไว้ก่อนเลยนะฮะเราจะได้รวบรวมข้อมูลคุณอาจจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งในรายการของเราแต่ที่แน่ๆทุกความสนุกเรียกย้อนกลับมาดูได้เสมอที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี ธันเดอร์ ออฟฟิเชียล
และขอขอบคุณ เอ็ม ที ไอ ด้วยนะคะที่เนรมิตสาวโสดให้สวยอย่างวันนี้ค่ะ
และสัปดาห์หน้านะครับกลับมาพบกับเราสองคนแน่นอนและความสนุกบนเวทีนี้ Take Me Out Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป
Thailand เชิญ
ถ้าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษก็มาสะกิดผมได้นะครับ
ถ้ามาภาษากายให้สะกิดอู๊ดค่ะ
อ่า
ขอขอว่าเลย
อ่าขอ
บะหมี่ยังมีเกี๊ยวแต่โสดนานเลี้ยว <laughs> ไม่มีใคร